มันคนเดียวมันไม่ได้เว้ยมันต้องแบบ
นิกกี้เดี๋ยวนิกกี้แล้วก็มึงแล้วก็เราขึ้นกันเองก็ได้เพื่อนแค่เรามางัดมันแป๊บเดียว
ใช่แต่ถ้าเราเปลี่ยนจากขายเป็นขึ้นเองอ่ะเพราะว่า ปืนเรางอกเพียบอ่ะตอนนี้ปืนเราตามเลยปืนละแบบพวกเทียโกมันนำเราทุกแก๊งเลยนะตอนนี้
มาไหมเนี่ย มาสมัครใช่ไหมครับ ฮัลโหลครับ
เอาที่ไหนพี่ต้อมมาคัดดิ
ไม่เอา
ไม่ได้ใครอ่ะ
มันบอกว่า มันบอกมันมีอาวุธเต็มตัวไหนกูขอดูดิ
ไม่ใช่นี่มันเพื่อนผมพี่ มันเพิ่งมา แทงมันทำไมเนี่ย
ไม่แทงอะไรเขาน่ะ
ขอโทษ
มีใครรู้จักไอ้หูแดงๆปะไอ้หูแดงๆกางเกงสีดำ
อย่าลืมของไอบัส1สล็อตนะพี่
เขาที่เขาจะมาคัดเมื่อกี้
มาเดี๋ยวผมคุยกันก็ได้พี่คุณแม่ม
ไม่มันแต่ง
คุณแม่มครับคือตอนนี้
มันเหลือ
คือตอนนี้ผมจะบอกว่าแก๊งถ้าให้พูดตรงๆคือเสียไม่ได้ มันมีผู้หญิงเยอะแล้วครับ ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับ แต่ว่าถ้ามาแล้วผมก็ขอสัมภาษณ์เลยแล้วกันครับมีแฟนยังครับ
ไอ้ก้อนเอาคนหลังเลย
ใครรู้จัก
อะไรนะครับขออีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ
คุณแม่มมีแฟนยังครับแฟนชื่อตุ่นหรือเปล่า
อุ้ย
อะไร
มีแฟนแล้วนุ่นเลยครับ
กูแจ้ง
ขอโทษครับเพื่อนขอโทษ
เข้ามาแล้วกูไม่อยากเรียกชื่อเลย
มีคนนึงพี่ต่อนะ
คนนี้ใครครับคนนี้
สวัสดีครับ
ชื่ออะไร
ชื่อกอย่าครับ
กอย่าการ์เด้นซะด้วย
มีอาวุธอะไรบ้างครับกอย่า
ขึ้นปากหลามค่ะกำลังจะขึ้นไม้พูกับปืนค่ะ
เรียนอยู่ไหมครับ
ไม่ได้
ฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับกำลังจะขึ้นไม้พูกับปืน
ค่ะ
อ๋อ
พี่บูอยากปัด
แล้ว
แป๊บนึงเพื่อนกูขอถาม
แป๊บนึง
กูขอถาม
ขอถามแป๊บเดียว
ก่อสร้างหรือเปล่า
ปกติอยู่ตั้งแต่8 โมงเช้าถึงตี 2ค่ะ
โอ้
ยอันนี้จริงๆนะผู้หญิงอยู่อย่างนี้จริงอันนี้จริง
ไอ้เพื่อนกูขอถามนิดเดียว
แป๊บเดียวขอแป๊บเดียวยังไม่
ก็ขอแป๊บ
แล้วส่วนตัวนี่ไม่มีแฟนใช่ไหมครับทั้ง OC ทั้งอะไรไม่มี
หนักเห็นปะยังถามอีก
พี่ต่อ
ถ้าเขามีแฟนเขาจะแบบมันจะไม่มี
ใช่แฟนเขาจะไม่ให้เล่นแฟนเขาจะหึง
ใช่
ไม่เวลาให้แก๊งไง
ไม่น่าหึงค่ะไม่น่าหึง
ยืนอยู่นี่
แฟนแล้วใช่ไหมครับ
แต่เขาตอบแล้วว่ามีแฟนไม่
ก็ยืนอยู่นี่
ไม่รับแล้วครับไม่รับแล้ว
ไอ้ก๊อตยืนอยู่นี่กู
ไม่รับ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 แล้วไม่รับแล้ว ผ่าน
ไอ้เหี้ยแฟนนะ
เหี้ยแฟนนะโอ้
ไอ้เหี้ย
เขาอาจจะเป็นคนดูแลแก๊งในอนาคต
พี่ชอบอะไรแบบว่าพวกไอ้นี่หรอ
ช่วยนะดูแลไง
ชื่อบัสครับเลือนเต็มบก
เฮ้ยไอ้บัสอยู่ไหนอะบัสไปดิ
ฮิโรชิ
ครับ
โอ้ไป
ไม่ใช่ผมมาอันนี้ไม่ใช่พี่สายฟ้าบอกว่าให้มาช่วย story ตี
ไม่มึงก็ไปบอกดีว่าผมก็ต้องช่วยแบบไปทำงานร้าน
แต่ว่าพี่สายฟ้าเขาบอกว่าจะไปคุยกับพี่ตอนให้
นานกูบอกแล้ว
ไม่พี่บัสแต่นี่จริงๆนะพี่บัสตอนที่พี่ไปคุยกับพี่ตั้มอ่ะพี่ตั้มบอกจะกลับริมเฮดไหมพี่บอกว่าไม่ กลับครับ MD แพ้อะไรสักอย่างที่ได้ยินอ่ะ
อะไรอะสไนป์ปะเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้ว
ไม่ผมไม่เห็นเฉิด TikTok
อันนี้ไม่ใช่นะครับมั่วนะ
ไม่มัน snipe หรือไม่ได้แต่ว่ามันคือแก๊งเว้ยมันก็
ไม่ใช่ครับผมที่เวสดีครับ
เหมือนตอนนั้นเขาจะโดนเทสเขานั่งแบบมอไซค์โดนเทสลาชนมั้งเขาเลยบอก
แต่พูดยังไงไม่ถูกนะ
ก๊อตมานี่ดิก๊อตกู มีคนหนึ่งแต่ว่ามัน
เอาดี
มีครอบครัวแล้วนะไอ้บูถ้ามันฝึกอีกหน่อยมันเล่นได้นะเล่นได้แต่ถามว่าเก่งไหมมันเข้าใจเขาว่าเล่นได้ไหมแต่ยังไม่เก่งมาก
เข้าใจ
ถ้ามันฝึกเป็นแต่ตามได้24มีเวลาฟาร์มรู้เรื่อง
อย่างนั้นมึงไม่เอาไอซีมาด้วยเลย
ไอซีไม่ต้องไอซีไม่ได้ไอซีไม่ได้ไอ้นี่ต้องทำงานบ้านไงทำหลายๆอย่างติดเมียมันมีเมียโอซีแล้วไอบูมันไม่มีไงเวลา24ตามได้อ่ะหลุยบูตอสอ่ะรู้มือหมดอ่ะพวกเข้าใจเขาว่ารู้มือไหมล่ะ
เข้าใจแหมยังไม่เข้าใจไอ้เหี้ยกูอยู่กับมึงมาตั้งแต่ทำเดนถ้าคำว่ารู้มือของมึงอ่ะกูรู้อยู่
อะไรมันบอกว่า MG มองเต็มระบบกูบอกเลยนะ
หลังเลยแหละ
เป็นชุบได้เป็นไม่นี่ด้วยบอกให้มันฝึก training เลยสักหนึ่งอาทิตย์อะ
ก็ได้ก็แล้วแต่มึงอ่ะมึงก็แล้วแต่มึงมันตอนนี้
คนเก่งของเรามันเยอะเปล่าวะตั้งแต่
คนเก่งของเราต้องถามว่าคนเก่งของเราเยอะไหมเฮียจริงๆกูว่ากูที่กูมองไปนะกูอยากได้คนแบบปืนแบบปืนแม่นๆอ่ะปืนแบบเก่งๆ
อันนิกกี้ไงเดี๋ยวกูจะขึ้นให้มัน
มันคนเดียวมันไม่ได้เว้ยมันต้องแบบ
นิกกี้เดี๋ยวนิกกี้แล้วก็มึงแล้วก็เราขึ้นกันเองก็ได้เพื่อนแค่เรามางัดมันแป๊บเดียว
ใช่แต่ถ้าเราเปลี่ยนจากขายเป็นขึ้นเองอ่ะกูว่าปืนเรางอกเพียบอ่ะตอนนี้ปืนเราตามไหมปืนละแบบพวกเทียโกมันนำเราทุกแก๊งเลยนะ
เข้าใจก็ต้องหาคนมีเวลาเนี่ยที่มาช่วยเรางัดอ่ะถูกไหมล่ะ
ใช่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 เพื่อนนั่นแหละถ้าเรามีปืนแบบฉลาดแบบเกมแบบ game sense ดีอ่ะแบบหมึกแบบหมึกแบบอะไรเงี้ยแบบไอ้ภูมิอย่างเงี้ยสัก2 คน 3 คนนะโหแบบเล่นสบายจัดเลยเพื่อน
ยิ่งมีบูกับหลุยนะฮะสองพี่น้องดูโอปะนั่งไปด้วยกันอ่ะมึงไม่ต้องห่วงอ่ะเฟสตรงไหนอะไรยังไงอ่ะ
กูกลัวไอ้หลุยมันจะหัวร้อนใส่บูดิเหี้ย
9 4
เดินไปต่อยหน้าเขา ตอนนี้มีบัสสล็อตไอ้นั่นเข้าใช่ไหม
เอางี้มึงที่มึงเข้าตามึงมีใครบ้าง
มีไอ้นั่นคนเดียวแหละ
ไอ้บัสเหรอ
ไม่ใช่บัส
คือไอ้บัสเราจะล็อกสล็อตไว้ให้มันไหม
ใช่ล็อกมัน
ล็อกไว้หนึ่งโอเค
ก็ไอ้นั่นเข้าอีกหนึ่งก็เป็นสองก็ว่างอย่างสองไง
อ่ะเท่ากับว่างสอง
ว่างสอง
โอเคเท่ากับเราล็อกให้บัสหนึ่งแล้วก็คนมีปืนหนึ่งถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่ะบัตรหนึ่งคนมีปืนหนึ่งแล้วอีสองอ่ะ
ค่อยๆหามันหาแต่ละวันก็ได้ ถ้าหาเพชรไม่เจอก็หาแต่ละวัน
ถ้าบ้านครอบครัวลุงลีไฟดับน้ำไม่ไหลเน็ตกากมึงหายสีเลยนะมีไอสวยด้วย
ถ้าบ้านครอบครัวลุงลีไฟดับน้ำไม่ไหลมึงหายเสีย แต่ถ้าไอ้อย่างเงี้ยคนถ้าคนของเรากันเองอ่ะมันมาได้อยู่แล้วอ่ะมันรู้นิสัยอ่ะกล้าขึ้นให้อ่ะต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าว่า ของมัน
กูเข้าใจเพื่อน
กล้าขึ้นให้อ่ะ
กูเข้าใจ
อืม
งั้นก็ดีเลย ก็ เราได้มาอีกสองก็อีกสองคนเราก็หาแล้วส่วนไอโก้อะมึงมองว่าไงให้มันมาอยู่กับแก๊งก่อนไหม
แต่โก้
แต่โก้
เข้าเลยก็ได้นะ
อ่ะงั้นเป็นสามนะโก้อะ เพราะว่ากูมองว่าไอโก้กูเห็นมันบ่อยช่วงเนี้ย กูก็เห็นด้วยกับไอเขือเพราะว่าไอโก้มันพูดรู้เรื่อง ไอโก้มันก็เหมือนไอเขืออะเราสั่งอะไรมันทำได้หมดเว้ยเพราะว่ามันโตแล้ว แล้วมัน สั่งซ้ายมันก็ซ้ายสั่งขวามันก็ขวาคือมันสามารถรับภาระได้อะ
ได้
มันจะทำให้มึงเหนื่อยน้อยลงเว้ยถ้ามันมีคนอย่างกูอย่างไอเขือเยอะๆอะ แล้วก็คนแบบที่แบบช่วยน้าได้ช่วยมึงได้อะไรอ่ะ
เข้าใจ
มันจะช่วยได้หลายอย่าง
แต่ถ้าคนครบอย่างเงี้ยมึงอยากได้คนครบมีพอยต์อย่างเงี้ย แบบกันเองอะมันมี
อ่ะ ได้ใครอ่ะไอ้บูถูกไหม
แต่ไอ้บูมันต้องไปออกครอบครัวนะครอบครัวมันมีอยู่ประมาณ10 คนอะมีขนาด
ก็ได้ไอ้บูก็ได้
แต่ว่ามันครอบครัวมันมีปืนด้วยนะเว้ย
เฮ้ย
จริงมันทำครอบครัวยันมีปืนแล้วซื้อปืนกูไปเนี่ย รุ่นใหญ่อะ เออ
อะไรวะ
OC ขับ R35
ใครวะ
เอาดี
ใช่มันมาเติมอยู่
ใคร OC ครับ R3 ชื่ออะไร
เพื่อนของบูครับเพื่อนของบู
งั้นเดี๋ยวกูเรียก3คนที่เข้าตามมึงมาก่อนนะ
ได้
นี่มึงจะเอาเข้าคนหนึ่งอะนะ
ไม่ครับพี่คือเขาเป็นครอบครัว เขาเป็นครอบครัวในเกมนี่แหละครับแต่เขาไม่อยากเล่นเกม
อ๋อ
อยากเล่นครอบครัวเขามาซื้อ
OC ครับ R35 โอเค
แล้วพี่ตอนขับอะไร R3 ซาวเหรอ
ใช่ R3 ซาว
คนชื่อไอหมูกรอบนี่ปล้นโคตรบ่อยนะพี่เห็นชื่ออะ
มันไปทอดแบบแข็งๆ
อันนี้
OC พี่ไม่มี R35 แต่ OC เป็นเจ้าของ I have อันนี้รับได้ไหม
รับได้ครับอันนั้นเดียวแถวเลยครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เนี่ยซื้อ R35 ได้หลายคันเลย
อ่ะเพื่อน เนี่ยสองคนที่เข้าตา
ฮัลโหลครับ
พี่ต้อนครับพี่เป่าเลยครับเอา EXP ให้ครับ
คนที่ปล่อยเช่ารถให้แก๊งพี่ครับเอาเงินที่ใครครับพี่
258 258มาอันนี้แก๊งอะไรครับ
พี่
แก๊งสาวบางโพครับพี่
เดี๋ยวค่อยเคลียร์นะแป๊บหนึ่งได้ไหมขอแป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยว ได้ครับพี่
เรารถขึ้นก่อนเลยเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้
ไอ้สองคนนี้เหรอสองคนนี้เหรอ
โอเค
ใช่พี่ ไอ้เขือไปไหนเนี่ย
แต่เมื่อกี้มีไอ้คนดูบอกไอ้เจคอบก็ไอ้น่าสนใจนะถ้าขยันนะ วินัยดีด้วย
พูดต่อเลย แนะนำดิแนะนำ ไอ้นี่โก้นี่โก้เข้ามาเลยโก้เข้ามาไอ้คนนึงอ่ะ
ครับครับ
เราคือยังไงนะขอไม่หน่อย
ตาโก้ไปด้วยตาโก้
ชื่อหมูกรอบครับพี่อายุ21 21
ครับ
มึงตื่นเต้นปะเนี่ย
ตื่นเต้นพี่ตื่น
มึงตื่นเต้นทำไมไม่มีไร
โอเคครับมีอาวุธสามอันครับพี่
เออ
แต่หมูกรอบเองรู้ใช่ไหมว่าที่นี่เขา
ใช่ไหม
ไม่ให้ปล้นก็คือไม่ให้ปล้นเห็นชื่อเองขึ้นบ่อยอ่ะ
เข้าใจพี่เข้าใจตอนนั้นมันเป็นประชาชนไง
ไลโก้ไปไหนนะ
อยู่กับน้า
มีอะไรต้องถามไอโก้ด้วยตอนเนี้ย
ผมไม่ปัญหาเรื่องคิวผมน่าจะเข้าทันอยู่ครับไอตอน5 โมงกับ
เราเคยไปออกปล้นไหมครับ
เคยครับเคย
เราเคยมีแผลกับแก๊งไหนไหมครับ
ไม่น่ามีครับพี่ผมปล้นแต่พวกประชาชนนะครับผมไม่ปล้นพวกสูตร
งานเนียนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
โอเคไอโก้
ครับพี่
เองออกปล้นบ่อยไปโดนใครมาหรือเปล่ามีแผลกับใครไหม
ไม่มีครับไม่เคยปล้นครับ
แน่ใจนะ
เคยครั้งหนึ่งครับพี่
เกมไหม
ไม่เกมไม่เคยเกมครับ
โอเคถือว่าอย่างนั้นก็งานเนียนอยู่
โอเคงั้นวันนี้เอาแค่2คนนี้ก่อนก็ได้
โอเคก็
ลองดู
ไอหมูกรอบถือว่าอาวุธครบมือแล้วก็มีเวลา
มีเงิน M หนึ่งใช่ไหม
ก็ตอนนี้ผมยังมีไม่ถึงครับพี่มี300,000เองเดี๋ยวไปฟาร์มก็ได้ครับ
เพราะว่ามันค่าบัตรมันก็แพงไงตีออกแม่ง500,000ละ
แล้วก็ส่วนไอ้ทาโก้ก็โตมีความรับผิดชอบไม่ต้องให้ตามนะโก้
ไอ้ทาโก้มัน
ได้
คนเก่าอยู่แล้ว
ใช่ใช่พูดรู้เรื่องด้วย
โอเคเดี๋ยวให้นางครับ
ตอนนี้เราขาดกี่คนวะเรายังถ้าสมมติเรารับทาโก้กับไอ้
เดี๋ยวผมดูชี
ทาโก้กับกรอบ
มาแล้ว
ตอนนี้เราจะขาด2แล้วก็มี1สล็อตที่ต้องล็อกไว้ให้บัสครับพี่ป๊อป
ใช่ขาด
เท่ากับเราขาด1ครับ
ขาด1ใช่ปะ
ใช่พี่
เดี๋ยวพอที่พี่คัดไอ้ดูแบบมีนั่นมาให้มันมาเดินกับเรา
เดี๋ยวมันก็มีเพชรมาเองแหละไม่ต้องรีบแบบเดี๋ยวมันก็มา
เดี๋ยวพรุ่งนี้อีกก็ได้พรุ่งนี้เผื่อมีปืนบวก4มาสะดุ้งเลยนะ
ปืนแล้วปืนมันจะได้บวกอีกไหมเนี่ยหรือว่าเอาแบบแค่บวกศูนย์พอ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวฟาร์มเรื่อยๆครับพี่
โอ้
เที่ยว
ผมก็อยากมีปืนนะพี่
ถ้าปืนบวกศูนย์น่ะพี่แนะนำให้เล่นอาวุธก่อน
ผมก็อยากมีปืนนะพี่
ใช่ครับ
อันนี้มีข้าวไหมพี่ฮันนี่
ถ้าตอรี่เดี๋ยวผมเก็บปืน
ใช่ผมก็อยากมีปืนครับพี่
อาวุธ
แม่นไหมมึงอ่ะ
ก็ปืนเก่า BC อยู่นะ
อ๋อถ้าอยากมีปืนก็เรามีเงินไหมล่ะ
อ๋อต้องรอแป๊บเดียวครับถ้าจะเอาเงินมีเงิน
แต่มันเงินในมันไม่น่าจะไม่มีแต่เงินนอกไอ้โก้อะ
เอ็มแล้วเท่าไหร่อะพี่อ๋อ
เอ็มเท่าไหร่
ซัด
โอเค
แต่โก้ถ้าถึงถ้ากาชามามันหาได้อยู่แล้วไอโก้อะตรงปืนอะไรมันขึ้นได้หมด
นะพาไปเข้าแก๊งให้หนึ่ง
เข้าไม่ได้ครับคุยกับโก้แล้วเดี๋ยวคนเดียวนะหรือว่าสองคน
สองคน
ก็หลังอย่างงี้คือหลังรี5 โมงเข้ามาแล้วกันเจอกันพรุ่งนี้ผมตีบัตรไว้รอ หลังรีเบอร์ผม2343ครับทักมาเลย เข้าประเทศมาแล้วก็ทักหาผมนะ
คนมาเรื่อยๆเลยพี่
แล้วส่วนวีนอมอ่ะวีนอมอ่ะ
ผมทักไปแล้วครับสอง
เหลือวีนอมอ่ะปล่อยซึมเลยเนาะ
วีนอมให้มันพักก่อนวีนอมให้มันพักก่อน
ไอวีนอมมันบอกมันยังไม่พร้อมพี่
โอเคครับ
รายชื่อที่ผมส่งไปก็ลองคุยกับน้องมันหน่อยก็ได้นะ
พี่เขือขอบมากนะครับ
ตรงนั้น
นิกกี้คุยแล้ว
เรื่องอะไรน้อง
ส่วนนิกกี้คุยแล้ว
นั่นแหละก็บอกก็คุยเอาแล้วกันตรงนั้น
เดี๋ยวผมกลับมา
เฮ้ยไอตอนแล้วตรงนั้นที่เราให้เขายืนรอให้เราไปบอกเขาเลยไหม
พี่ถ้าพี่เหลืออีกสล็อตนึงพี่ลองให้เขาแบบมายืนในนี้กับเราไหมล่ะพี่ก๊อต
บนบ้าน
ดูเวลาเขาอะทุกวันอะให้เขามา
เอางี้ไอ้เขือเราไปบอกเขาหน่อยตรงนั้นอะ
ไม่กล้าพูด
แล้วคนชื่อเวอร์เทคอะสรุปแก๊งเรายังไงเวอร์เทคอะ
พูดว่าอะไรเดี๋ยวไปพูดให้
ไอเวอร์เทคมันก็อยู่ตลอดนะ
สมมาในนั้นนะ
บอกเอ้ย
เวอร์เทคหรือไรแท็ก
ว่ายังไงวะไอ้เหี้ยสุดท้ายมันเข้าตาไอ้ตอนแค่สองคนอะ
แล้วผมไปพูดให้พี่
เออเอาเลยบู
บอกว่าอะไร
บอกขอบคุณมาก
โอเคบอกว่าเดี๋ยวติดต่อไป
เราไปติดต่อไปเดี๋ยวติดต่อไปน่าสนใจทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวติดต่อไป
พี่ตอนเอ้ยพี่ตอนเล่าอย่างนี้เรือนเต็มบกได้ป่ะเนี่ย
ไม่ได้มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย ไม่เลือนนะโก้
พี่แต่ถ้าแจกกล้วยได้ก็พอใจแล้วพี่
โก้ถ้าจะเลื้อนกลับไปอยู่ที่เดิมไหมบีซี
ไฮเฟกอยู่ไหมครับ
ฮัลโหลพี่
อ๋อไม่กลับแล้วครับออกมานานแล้ว
ไฮเฟกมีอะไรเหรอ
บอกว่าเดี๋ยวติดต่อกลับไปครับ
ฮัลโหลคนไหนชื่อจาคอบอะ
ไม่ใช่ครับ
ฮัลโหลคนไหนชื่อจาคอบครับ
คนนี้ตอนคนนี้ตอนคนนี้น้องคนนี้ตอส
อายุเท่าไหร่นะ
18ครับ18
เรียนอยู่ไหม
stream ทั้งวันทั้งคืนเลยนะไอ้เหี้ยเนี่ย
เรียนอยู่ครับพรุ่งนี้สอบผมเปิดคอมมาเข้าเลยครับ
อะไรแล้วเวลาล่ะ5 โมงเข้าได้ตลอดเลยใช่ไหม
ก็ได้ตลอดครับพี่ถ้าแบบมีตอรี่ผมอยู่ได้ยันเช้าเลยครับ
เมียวุ่นเลย
ปากหลามครับพี่ตีบูมีดไป2-3 ที
ตีบูมีดยัง
ตีไปแล้วพี่2-3 ที
ติดไหม
ไม่ติดครับถ้าติดผมขึ้นมีแล้วพี่
ส่งไหวไหม
วันละเท่าไหร่ครับพี่
กวนตีนเดียวไอ้เหี้ยเนี่ย
150,000
ไหวครับ
ชัวร์ใช่ไหม
มึงมีเวลา
ชัวร์ครับพี่ชัวร์
มึงโอเคเปล่ามึงคุยรู้เรื่องนะไอ้ตรงเนี้ย
คุยรู้เรื่องครับพี่ไม่หมื่นครับไม่หมื่น
ชัวร์นะ
ถ้าออกแก๊งมีปัญหานี่อาวุธหายนะครับรู้ไหม
ได้ครับ
พี่ปอนคิดว่าไงพี่
ให้โอกาสมันดู ไม่น่าจะมีอะไรอ่ะก็ถ้าไม่ดีก็เอาออกแค่นั้นเอง แต่ต้องเสียค่าเข้านะ
ค่าเข้านะล้านหนึ่ง
เออ
ใช่เหรอครับพี่
ใช่ใช่
ใช่หรอครับพี่
โอ้โหไอ้เหี้ย
ทำไมวะมึงมีคำถาม
ตีบัตรออกแก๊งใบละ500,000อะเข้า500,000ออก500,000อะ มึงลองไปตีดูดิมันใช้อะไรบ้างอะมันเป็นเสร็จ500,000อะ
มึงมีตังค์ในตัวเท่าไหร่ตอนเนี้ย
มี200,000ครับ
เราต้องไปฟาร์มมา
ได้ครับพี่
อ่ะสรุปมึงเรียนขออีกทีนะเรียนจากกี่โมงถึงกี่โมงนะ
หมายถึงตอนเช้าไปโรงเรียนเลยครับหรือว่าเลิกเรียน
มันทำหลาย
ตอนเช้าไปก็ตื่น6 โมงครับไปถึงโรงเรียน7
เอาให้ชัวร์นะ
อืม
แต่กูจะย้อนถามมึงเองนะวันตอนวันมึงเข้าแก๊งแล้วมึงไม่มีเวลา
ครับ
คำนี้มึงบอกกูอะ
มีครับพี่มีเวลา
ต่อคิวทันนะ5 โมง
ทันครับทันครับ
โอเคอย่างนั้น
เราเท่ากับเราเต็มแล้วใช่ไหมตอนนี้ ตอนน้อง
ครับพี่ครับ
เท่ากับเราเต็มแล้วใช่ไหมตัวนี้ถ้าเรารับไปตัวเจคอบมา
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
โอเค
กูจะจำคำมึงเอาไว้ต่อคิว5 โมงว่าง เย็นหน้าตลอด
ดูเนี่ยชมหน้า
เพลงเรียนเป็นพิเศษไอ้ฮัลโหลไอ้ตอนเพลงเรียนเป็นพิเศษนะถ้าพวกแบบมาทันอะไรเงี้ย
เอาง่ายกูมึงเห็นไอ้คนเก่าปะไอ้ครับอย่างไอ้อะไรแท็กอยู่ปะ
เนี่ยเมื่อยเลยตายเลย
ผมถามตั้ง2-3 ทีอะชัวร์ใช่ไหมเข้าชัวร์ใช่ไหม5 โมงพี่ถามอีกรอบ
เนี่ยมันพูดอยู่เนี่ย
จะฉีกอ่ะครับทันพี่ทัน
กูทำ เลยได้ตลอด
อะไรพี่ตอนบ่นเลยผมเนี่ย ผมอยู่ตลอด
กูจำได้เลย
อยู่ตั้งแต่เช้าแล้ว
ไอ้แท็กตอนที่เข้าบอกว่าว่างตั้งแต่เที่ยงอ่ะ
ก็อยู่เช้าไงพอเย็นก็
ผมก็อยู่เที่ยงจริงนะ
มันก็อยู่จริงแต่ว่าตอน peak time ไม่มา
ไม่ peak time เช้าอยู่เที่ยง peak time
มีโกมีโกด้วย
มีโกหนึ่งทุ่มหลับงั้นพรุ่งนี้เจอกัน
ด้วย อันนี้แซวยับเลยนะมีโกนะ
มีอาวุธทุกคนใช่ไหมที่เข้ามา
ขอมือเหลือหน้าปั๊ม
มึงก็ต้องตั้งใจแล้วกันมีโอกาสแล้วว่าแบบ เป็นระบบเป็นระเบียบอะไรหน่อยอะไรเงี้ย
พวกน้องๆอ่ะที่เข้ามาพี่อยากรับทุกคนนะอันนี้พี่ไม่ได้ปาตอแหลนะอยากรับทุกคนมากเลยแต่ว่า
ได้พี่เดี๋ยวผมรอคนออกก็ได้ครับ
ครับ แหม
เสียใจมันได้
ไอตัวพูดข่าวนี่ก็น่าสนอยู่
โอเคมันก็น่าสนทุกคนอ่ะนะ
เออมึงไปเอาตังค์มึงไปฟาร์มมาตังค์มาล้านหนึ่งเร็วพรุ่งนี้เลยไปฟาร์มไป
ได้พี่พรุ่งนี้
เออ เอาเบอร์นะครับเดี๋ยว
อยากได้คนที่
ไปขอเบอร์จากนะ
ปืนอยู่แล้วอะ
ส่งไปเสร็จไปชื่ออะไรบอกเขานะเข้าไปแล้วมึงไปเอาตังค์มาล้านหนึ่ง
ไม่สนใจหรอกพี่ตอด คนเก่าดีที่เขามีปืนอยู่แล้วพี่ไม่ได้สนใจหรอก
ก็รับนี่เขือ
รับปะ
รับ
แมวบีไม่บีเหรอ
เขา
ไม่หมูกรอบหมูกรอบ
หมูกรอบไหนวะ
เมื่อกี้ไงอา
ก็อาดีไงพี่ที่มีปืน
รับไปแล้วไง
รับแล้วใช่ไหมโอเค
รับแล้ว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  รับไอ้หมูกรอบกับใครวะลืม
ไอ้
หมูกรอบทาโก้แล้วก็
ไอ้
905 ขอข้าวหน่อยใครก็ได้ตรงนี้ 905 ด่วนเลย
หมูกรอบ
บนบ้าน
เชี่ย
เลขพี่
905 ครับ
ขอบคุณมากพวกเราแบบพี่อยากรับทุกคนแหละแต่ว่ามันเก่งมากเลย
นะครับน้อง
เก่งมากยังไง
เก่งมากเลย
แล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการสัมภาษณ์เลยเก่งมากเลย
ก็แบบยอมมันหน่อยไง
ใครว่าไอ้เหี้ย
ไม่อะไอ้เหี้ยถ้ากูไม่พูดแบบแรงๆนะไม่รักษาน้ำใจน้องมันไอ้เหี้ย
อ๋อโอเคโอเค
ดูอย่างไอวีออสว่ะ
ไม่ประโยคมันไม่เชื่อต่อน้องเอ้ย
ก็ดูตั้งแต่ไอวีออสว่าเดินมาคิดว่าเขาจะทักเอาคนรุ่นใหญ่อย่างมัน
มึงไม่พูดอะไรอ่ะขอบคุณน้องมากเลยเก่งมากเลยอะไร
ไอวีออสเข้าแก๊งอ่ะตีนมาไม่ต่ำกว่า10แก๊งอ่ะแม่งดูมันเดินดูมันเดินนี่ดูมันเดินอ่ะพี่ดูมันเดินนี่แข่งนักเลงอ่ะ
ใครยิงวะ
ใครกระสุนเยอะวะนะในพุ่มไม้อ่ะ
แต่พี่ภูมิแหละ
ครบละโอเคละโอเคละมา
เดี๋ยวขอดูคนมีไฟหน่อยนะพรุ่งเนี้ยหวังว่าธนาคารพรุ่งนี้40สล็อตนะ
พี่มีอะไรจะบอก
ว่า
ยกมือว่าไงครับ
อะไร
ว่าไงพูดดิ
ปอนเหรอ
ใช่ครับพี่
แล้วมึงไปแต่งหน้าอย่างนี้ทำไมกูจะเอาหน้าโกบ
เออไม่เอาหน้ากบมาวะน้อง
โอ้โหไอ้เหี้ยออกแก๊งทีหน้าหล่อเลยนะมึง
ไอ้ยังไม่ออก
มึงไม่เอาหน้านั่นล่ะไม่เอาหน้านั่นน่ะ
เฮ้ยมึงเปลี่ยนเป็นหน้ากบเหมือนเดิมมันไม่ใช่มึง
ไม่ขอหล่อบ้างได้ไหมล่ะพี่
ไม่จะไปกับสาวเหรอ
ไอ้ผมดีเมสผมไปบัฟไอ้คนชื่อโตเกียวอ่ะเขาผมกลัวเขาตามล่าผม เปลี่ยนก่อน
ว่าแล้วแม่หมอด้วยนะ
แม่หมอ
ผมไปด่ามัน
เมียหมอเกต
ไปด่ามันเละเลยผมบอกว่ามึงไปฟ้องผัวมึงนะอีควายเลย
ดีมากน้องดีมาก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 
เยี่ยมเยี่ยมสวยสวยสวย
ไม่มึงเปลี่ยนอย่างนี้เหมือนมึงกลัวเขาอะ
ไม่ได้กลัวเขาขอหล่อเป็นไรอ่ะผมจะใส่สเต็ปโหดผมก็หล่อบางวัน
ระวังแม่หมอเด้อตัวที่เอาศพออกเยอะๆเนี่ยแม่หมอ
มันโดนกูป่าดอีโง่เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วไปด่าเขาอีป้าด้วยนะ
ไปถึงที่นู้น
โอเคโอเคไหนไอ้นั่นน่ะไอ้หมูกรอบหมูอะไร
พี่เขือผมขอกู้แสนหนึ่งก่อนได้ป่ะผมจะไปเปลี่ยนนามสกุล
แม่เข้าแก๊งไม่มาคุยแนะนำตัวแก๊งเบอร์อะไรเลยไปไหนแล้วล่ะ
เอาผมพูดจริง
อ้าว
เราไปหาเงินล้านหนึ่งก่อนหรือเปล่า
สก๊อต
ครับนะ
อันนี้ต้องเก็บตังค์ใครบ้างปะ
ไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับพี่ชาย
เก็บทุกคน
หลุยเขาจะใช้รถหลุยเขาจะใช้
หรือไป
ให้เวลาเขาหน่อยก็ได้นะ